ผมก็อยากจะบอกเจ้าสาวว่าที่เราได้มาแต่งงานกันในวันนี้ทุกอย่างมันไม่มีเรื่องบังเอิญ มันก็เหมือนเราสร้างตึกตึกหนึ่งให้มันมั่นคงแล้วก็แข็งแรงครับ มันอยู่ที่ว่าใครจะสามารถสร้างรากฐานให้แข็งแรงได้เร็วหรือช้ากว่ากัน พอสร้างรากฐานที่แข็งแรงแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะ มาสู่การแต่งงานเหมือนในวันนี้ครับ อยากจะบอก เพื่อนๆเจ้าสาวทุกคนนะครับ แล้วก็ทางครอบครัวของเจ้าสาวญาติว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมผมจะดูแลเจ้าสาวเป็นอย่างดี แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทั้งที่เอ่ยชื่อและไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ทุกคนล้วนเป็นจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆนะครับ ต่อกัน จนสมบูรณ์ครับ ให้มันเป็นงานในวันนี้นะครับ
เธอ คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียมเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอคือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่างเพ
และต้อนรับเจ้าบ่าวของเรานะครับ น้องนัทสิบตำรวจโทธินกฤตกับปะหะครับ
ียงเพื่อเธอฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน
ปรบมือให้กับ
ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี
คุณพ่อพนาวุฒิมาจันและเจ้าสาวของเราครับน้องเจี๊ยบณัฐฐิตามาจัน
้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดี
ตั้งแต่แรก ๆที่เริ่มคุยกันน่ะค่ะ
ยว
ก็เริ่มรู้สึกว่า นัทอะเขาเป็นคนที่รักครอบครัวเหมือน เหมือนกับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะห่วงใยคนข้าง ๆ เขาตลอดไม่ว่าจะครอบครัวหรือเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะดูแลทุกคนค่ะ แล้วเขาก็ดูแลเราดีมาก ๆ ค่ะ ก็เลยอยากขอบคุณ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ที่แบบว่าเขาทำให้เกียรติเราแบบทุกอย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูแลเราอย่างดี แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะ ที่แบบเลี้ยงเราแล้วก็หล่อหลอมให้เรามาเป็นคนที่แบบว่า รอบตัวเรามีแต่คนที่แบบน่ารักแล้วก็รักเราอะค่ะ ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่ค่ะ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด
สาม สอง
ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล
หนึ่งโยนครับโยนเร็ว ว้าว
นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง